สวัสดีค่ะมาพบกับสาระน่ารู้นะคะ ข้อมูลที่น่าสนใจที่นำมาฝากกันเช่นเคยค่ะ สังเกตได้ว่าช่วงนี้อากาศค่อนข้างเย็นนะคะ เรียกได้ว่าบางวันก็หนาวมากทีเดียวค่ะ อากาศแบบนี้นะคะ หลายๆคนก็อาจจะมีวิธีการป้องกัน อากาศหนาวนะคะ ที่แตกต่างกันออกไปค่ะ และในวันนี้นะคะครูก็มีเคล็ดลับค่ะ การอบอุ่นร่างกายของเรานะคะ ในหน้าหนาวค่ะ ซึ่งข้อมูลนี้ได้มาจากหนังสือพิมพ์สยามดาราค่ะ ข้อมูลนั้นน่าสนใจทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามชมพร้อมๆกันนะคะ ค่ะ เมื่อหน้าหนาวมาเยือนนะคะ หลายๆคนก็จะมีวิธีการดูแลร่างกายที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ทั้งนี้ถ้าเราเนี่ยดูแลร่างกายของเราได้ดีนะคะ ก็จะช่วยลด ปัจจัยที่จะทำให้ร่างกายของเรานั้นเจ็บป่วยค่ะ ค่ะ เกร็ดความรู้ที่นำมาฝากในวันนี้นะคะ อย่างแรกเลยก็คือ ไม่ควรดื่มแอลกอฮอล์นะคะ หลายๆคนอาจจะคิดว่าการดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยจะช่วยแก้หนาวได้นะคะ ซึ่งเป็นความคิดที่ผิดค่ะ ต่อมานะคะก็คือในเรื่องของอาหารและเครื่องดื่มค่ะ อาหารและเครื่องดื่มที่เหมาะในช่วงหน้าหนาวนะคะ ควรจะเป็นอาหารจำพวกอาหารโปรตีนนะคะ รวมไปถึงอาหารที่มีเครื่องเทศ ไม่ว่าจะเป็นพริกไทยขิงกระเทียมนะคะ หัวหอมค่ะ หรือแม้กระทั่งเครื่องดื่มนะคะ ชาร้อนๆนะคะ ก็ช่วยคลายหนาวได้เช่นกันค่ะ สภาพอากาศเย็นแบบนี้นะคะ อาจจะทำให้เราเนี่ยเกิดอาการตะคริวได้นะคะ ซึ่งถ้าเป็นแล้วเนี่ยก็อาจจะสร้างความเจ็บปวดให้กับตัวเราได้นะคะ ควรที่จะสวมเสื้อผ้าหนาๆนะคะ เพื่อป้องกันอากาศหนาวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผ้าพันคอถุงเท้าถุงมือค่ะ แต่ที่สำคัญนะคะ ไม่ควรจะรัดแน่นเกินไปค่ะ เพราะว่าอากาศเย็นๆเนี่ยก็จะส่งผลทำให้เลือดไหลเวียนไม่สะดวกนะคะ และถ้าเราจะต้องไปเที่ยวในช่วงที่อากาศหนาวเย็นแบบนี้นะคะ บริเวณที่มีอากาศหนาวเย็นค่ะ ก็ไม่ควรที่จะผิงไฟในเต็นท์นะคะ เพราะว่าจะได้รับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ ซึ่งถ้าเข้าสู่ร่างกายของเราเนี่ยก็จะไม่ดีต่อสุขภาพนะคะ แล้วก็ไม่ควรที่จะนอนในที่โล่งนะคะ ลมโกรกมากๆ โดยที่ไร้เครื่องป้องกันอากาศหนาวนะคะ ที่สำคัญก็ไม่ควรนำเด็กเล็กๆนะคะ เข้าไปใกล้บริเวณที่เราก่อกองไฟด้วย เพราะว่าควันไฟเนี่ยอาจจะทำให้มีปฏิกิริยาต่อเยื่อบุจมูกนะคะ อาจจะทำให้เด็กนั้นไม่สบายได้นะคะ ค่ะ ในเรื่องของการออกกำลังกายค่ะ ในช่วงหน้าหนาวก็ยังเป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะ เพราะว่าการออกกำลังกายจะช่วยให้ระบบไหลเวียนเลือดของเราเนี่ยไหลเวียนได้ดีขึ้นค่ะ แล้วก็ขณะออกกำลังกายแนะนำนะคะ ให้หายใจยาวๆค่ะ แล้วก็หายใจลึกๆด้วยนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นเคล็ดลับค่ะวิธีการคลายความหนาวนะคะ ให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายในช่วงหน้าหนาวนะคะที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะกลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ